มันฝันว่าบ้านนั่นตายนะ
บ่เลย อาจารย์ได้
ผมก็ตี
36
ผมก็ตีว่า65บ่มื้อคืนนี่นะ
อ๋อเมื่อคืน
เออ มาก็เลยไปถามว่าผู้ตายหลายปานใด
อืม
ก็65 บ้านนี้ฝาโลงก็65อีก
65 ฝาโลง65
มันตรงกันได้จังไดผมงึดหลาย
คนตายกับ65ฝาโลง65ไม่ใช่ฝันแม่น
ผมก็ได้65นะ
เอา
เลยไปบอกแล้ว
แสดงว่าฝันนี่เป็นจริงเด้กันนะ
โอ้ยมันเป็นจริงเลย
เออฝันเป็นจริงเนาะ
นั่นล่ะผมก็ยังงึดอยู่
เออ
ที่มัน เล่าก็แม่นว่าซั่นเนาะ
มื้อนี้ครับมาตามเพื่อนบ้านอาจารย์ล้ำครับพี่น้อง แม่นบอกว่าที่
ครับผมเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านของวันที่
วันที่มื้ออื่น12บ่
12เนาะ
ครับผม
โอ้
ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ นะครับมื้อนี้ พาท่านผู้ชมเดินทางมาหาอาจารย์ล้ำเนาะนะครับที่เอาเสือกผูกคอไว้นะครับท่านผู้ชมก็สิมาตามเลขลาวเนาะนะครับ ซึ่งรัฐบาลไทยนี่เฮาก็เอาไปแล้วเนาะบ่าวสิงคานเนาะ
ครับ
มื้อนี้มาเพิ่มอีกสองช่องนะครับท่านผู้ชม มาหาแนวทางลาวพัฒนา เพราะว่าเลขรัฐบาลไทยนี่เพิ่นซื้อมาบอกแล้วว่าสิให้สามงวด แต่ว่ารัฐบาลไทยเนี่ยเฮาลงขอเพิ่นไปแล้วนะครับ
ขอไปแล้วเนาะ
แม่น
ได้ตัวใดล่ะ
ได้ 362
362
ครับ แล้วก็ 60
60
แม่น
โอ้
นะครับ ฉะนั้นก็เฮาสิบ่เอาต่อ
ถือว่า
เลขรัฐบาลไทยถือว่าครั้งเดียวจบ
เอารอบเดียว
เอารอบเดียวนะครับ สิบ่เฮ็ดหลายรอบ
มื้อนี้ก็มาตาม
ครับ เพิ่นสิให้สามงวดนะครับ ซึ่งงวดแรกเพิ่นให้ 494
โอ้
เข้ามาแล้ว งวดที่สองนะครับก็เอาไปแล้ว แล้วก็มีสองคลิปได้เลขรัฐบาลไทย คนที่ส่งเลขเสือก คนที่ส่งเสือกมาให้เฮ็ด
โอ้
เพิ่นว่าคนตายนี่ไปเข้าฝันน้องสาว
เออ
บอกว่าถ้าอยากได้เลขให้ไปวัดเอาในเสือกนั่นแหละ มื้อนั้นเฮาก็มาวัดแล้ว เสือกก็ดึงบ่ค่อยตึงอีหยังปาน แต่ว่าหลักๆนี่ลงมติในที่เอามื้อนั้นนั่นคือ 771 แต่ว่า 7 สิเริ่มตั้งแต่ 70 71 72 สามเลขนี่แหละ แต่ว่าหลักๆที่เฮาลงมติมื้อนั้นคือ 771 เนาะ
ไฟแช็กบ่
ครับ 71
ครับ มัน
ตัวสีแดงๆกับ 70
70 แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือเป็น
นิ้วบ่
เป็นนิ้ว
28 นิ้ว
28 นิ้ว 71 เส้น
โอ้28 นิ้ว 71 เซน
นะครับย้อนกลับไปเบิ่งคลิปเนาะ
ครับ
หลักแสนเลยนะครับผม
ครับก็ มาตามรัฐบาลลาวเด้มื้อนี้
โอ้
เดี๋ยวสิว่าคือเล่นดุเทละแอด
ไปทั้งไทยทั้งลาว
มันมาทั้งงวดเมื่อกี้บ่แม่นว่าบ่เข้าได
เอาทั้งไทย
อ๋อ60
ไอ้บ่ว่าไอ้งวด44เมื่อกี้
โอ้44เขาเนาะ
244กับอีหยังก่อนฮะ64
เออ
แม่นบ่ที่เพิ่นให้
แม่น
ปรากฏว่าบางพื้นที่นี่เพิ่นเอาเลข หน้า
เออ
แม่นบ่
แม่น
แถวอุบลอำนาจเจริญโซนนี่แหละ
เออ
ผมเคยได้ยินนะว่าเอาเลขข้างหน้ามาเป็นเลขล่างเลขอีหยังอันนี้บ่เข้าใจคือกัน
แม่น
ก็ถือว่าเลขของเราถืออยู่ได้44หลายพื้นที่ก็คือสิ
ไว้หรือเปล่าครับงวดที่แล้วนี่ได้
ได้โชคได้ลาภอยู่ได้เนาะ มามื้อนี้เฮามาขออีกเนาะ
ครับ
มาเป็นรัฐบาล เพื่อนบ้านเนาะ
แต่ถ้ารัฐบาลไทยนี่เขาให้กี่งวดนะ
เขาจะให้3
งวด
ได้มาแล้ว1 งวด
ใช่
คืองวดเมื่อกี้49 94
ให้494
494
ออกตรงๆ
ออก
94
อันนี้ให้ไปแล้ว3อะไรนะเดี๋ยวรอติดตามคลิปแล้วกันครับท่านผู้ชม
ให้
362
ให้ไปแล้วอะไรนะ362
362กับ
ลง
60
ลงเอาเลขไทยไปแล้วแต่วันเนี้ยก็ถือว่าลงเอา
เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้าน
ลาวเพื่อนบ้านพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้เผื่อใครที่จะชื่นชอบก็เอาไปพรุ่งนี้
ครับผม
แต่ว่าใหญ่นี่ทำไปแล้ว ได้362
กับ
60
60ซึ่งวันที่เราลงเอานั่น60 ปรากฏว่า
โอ้หนาวนี่ผมหนาวสั่น
ออกลาว
ไปออกลาวด้วย
ออกลาวด้วย
เพราะ
อ๋อแสดงว่าถ้างั้นเป็นวันศุกร์
วันที่เอานั้นมัน วันพุธไหมวันพุธ
ครับวันพุธ
เลขออก60วันพุธ
แสดงว่าเอามาแล้ว5 วัน
ครับงวดแรกก็ได้494ก็ออกแล้วคือกัน บางงวดสองนี่ก็60ก็ออกเลขเล่าคือกัน
สังเกตว่าวันที่เราลงเอาครั้งแรกเลยนี่คือ494
เจ้าสีก็ออกเลข
เย็นนั้นก็มาออกลาว94
ใช่
แม่น
แล้วตามมาถึงไทย94
เออ
ดูว่าวันนั้นเรามาเฮามาลงเอาวันพุธเนาะ
แม่น
ปรากฏว่าเลข2ตัว60เข้าลาว
เออ
บ่แน่ว่างวดนี้สิตามหอดไทยบ่
โอ้
เอานะครับก็ใช้ดุล
แต่ว่าส่วนมากออกลาวก่อนเนาะเอกเพิ่น
แม่น
เพิ่นเว้าชัดเจนจังซี่ใครเนี่ย
เดี๋ยวออกลาวก่อน
เขาทานเนี่ยแม่นมันจังได้ฟัง ผมเน้นเว้าบ่ค่อยนี่นะ มีที่เว้าชัดจังซี่ใครเนี่ย
มาดูว่าจะได้ตัวไหนครับ
ครับ มื้อนี้ก็มาเซ็นมาบอกมากล่าวเด้อตาเอ้ย ก็ให้เข้านะครับ
เชือกนี่ฮู้บ่ว่าคนอายุจักปี
อายุ
นี่เลยครับ
29 ปี
อายุ 29 ปี
วันเกิด
เลขฝาโลง 150
เกิดอัน 23
เลขฝาโลง
23 ตุลา
แต่ว่าออกไปแล้ว
ออกไปแล้ว
538 ตายวันที่ 8 พ.ศ. 2568
เมื่อวันที่ 8
ครับ ฝาโลงนั่น 150
ครับ ท่านผู้ชมไลฟ์สดอยู่ สัญญาณภาพเป็นจังไดเนาะครับ
ซื้อเล่น
มาเบิ่งกันเนาะ
แจ้งแอดด้วยเด้อ
บ่มีแนวตั้ง
จัดไป
ยางไปเอา
บ่มีแนวตั้ง
ผู้ใดบ่มักก็ผ่านๆ ก่อน
เอาน้ำเปล่าบ่จ๊ะ
ครับ น้ำเปล่ามานำเนี่ย ใช้แนวตั้งเจ้าคือบ่มาตั้งเนี่ย
มื้อนี้ผมลืม
บอก โอ้ย ถือลองจองเงินที่
ผมคือบ่ติดให้
โอ้ย ตำเล่าอ่ะ ชวนผมเว้านี่ที่ผมเว้าบ่ค่อยเก่ง วันนี้ที่เว้าเก่งก็บ่ชวนเว้า บ่ถามผมมันสิเว้าเป็น ผมบ่ค่อยเว้าเนาะ
เชือกครับ ขอคนละไลค์
ต้องถามนี่แหม
อาจารย์ล้ำนะครับ
นี่เชือกเพิ่นนี่เชือก
ทำพิธีครับ
เออ เพิ่นก็ฝันว่าเลขมันสิออกอยู่เชือกเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นก็พากันมาวัดแล้ว ต้อนรับเมียนมาวัด
มากเลยครับ
ครับ เนี่ย
กินมาก
ของแท้ครับ
นี่ของแท้ครับ ของแท้
กลิ่นนี่เข้าจมูกตลอดเวลานะครับ
ยังว่าบ่ได้ไปไสยังว่า วันพระตี 2 นี่มาเบิ่งงัวนี่แล้ว ขาวจุนพูนนี่ต้นไม้นี่แล้ว
เห็นเพิ่นอยู่บ่ครับอาจารย์
โอ้ ก็เห็นตัววันพระ
บ่
มาตี 2 แยงไฟมาแต่พุ่น ไปนอนอยู่พุ่น บ่กล้านอนอยู่นี่
น้ำครับ
พาไปเล่นอยู่พุ่น แยงไฟมายืนจูนพูนอยู่ฮ่มไม้
โอ้
ห่วย ยังมาอยู่เชือก ว่าไปไสตัวนี่วะ
ยังบ่ไปเนาะ
ว่ามันสิมาไปเกิดไปหยัง ยังวิญญาณยังอยู่เชือกอยู่
เพิ่นให้เลขยังบ่ทันครบ
โอ้
เพิ่นบอกว่าสามรอบ เพิ่นบ่อยากเสีย
สามงวด
สามงวด
เออ สามงวด เพิ่นบ่อยากเสีย
แต่ว่า
บ่อยากเสียสัจจะ
แม่น
เว้าแล้วก็ให้อยู่ให้เลขจนครบ
อยู่ครบแล้ว
เราจึงสิไป
เราบ่ได้ให้แต่เลขไทยเด้เนาะ
แม่น
รัฐบาลลาวเราก็ให้เด้ พี่น้องมีโชคมีลาภนำ เออ นะครับ ก็งวดมื้ออื่นก็ขอให้ปังๆ อีกเด้อ
ก็ตำลาวเนาะ
ตำลาวครับ
อาจารย์ซื้อเนี่ย เพราะว่าเฮาสิบ่ตั้งคู่ตั้งค่ายเนาะ เฮาสิตั้งเฉพาะตอนที่ขอสามงวด
นับให้ผมเลยที่ นี่ที่
เฮ้ย หาไม้ให้หน่อย
299 คือเก่านะ
นั่นนะ ตรงนั้นมาก็ได้ ผมไม่ได้อ่านไลน์ อ่านคอมเมนต์เด้อครับตอนนี้ เลย เริ่มเลยบ่ครับ
เอาเลย เอาเลย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 8 19 20 21 9 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66
ดีอยู่
บ่ ขาดเหลืออีหยังแน่บ่
บ่ ได้ครบแล้ว
ได้ครบแล้ว เซาหนาวแล้วติเนาะ ผ้าห่มก็ซื้อให้แล้ว
เซาหนาวแล้ว เพิ่นมาขอเลขลาว
แม่น ว่าสิมาขอโชคเลขเพื่อนบ้านแล้วมื้อนี้
ลาวพัฒนาเด้อ
ลาวพัฒนามื้ออื่นวันที่ 12 ออก 2 ทุ่มครึ่ง เอฟซีฝากความหวังไว้กับตานี่แหละ
บ้า บอกตัวใดล่ะ บอกเลย
เอาแม่นๆ เด้อตาเด้อ
957 ว่ะ ไอ้ที่
ฮะ
957
957
957
9 5
เลขลาว
7
ครับ
957
957
เพิ่นบ่ให้สองตัวบ่ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว เขากำลังหนาว เดี๋ยว หนาวนะ
หนาวบ่
มาลูบหลังเขาอีกเนี่ย หนาวแฮง โอ้ย หนาวจนยก
เอา ใส่ว่าสั่น เซาหนาวแล้ว
โอ้ หนาวบุดๆ ขึ้นเลยมัน
เป็นจังได๋คือหนาวอีก ผ้าห่มก็ซื้อให้แล้วตัว
บ่ค่อยลงนะ ค่อยเย็นเลยนะ ผู้ลง
ผู้ลงนี่เย็นเลย
โอ้ ยังแฮงคือเก่าอีกเลยเนี่ยที่ ของแท้เลยวะ ลงยามไหนหนาวยามนั้นมัน
ลงยามไหนหนาวยามนั้น พี่น้องเอิ้นกินข้าวแน่บ่ตาเอ้ย
เอิ้น เอิ้น เอ้อ ได้ตัวข่อยบอกว่าหั่นล่ะยายที่
ฮะ
เลขสองตัวได้ตัวข่อยบอกว่าหั่นล่ะ บอกเข้าไปเลยสองตัวตัวคอยบอกว่าหันละ65เลย
65เลย
65
ครับเลขเล่าตามเล่าเลยครับ
ตำลาว
ตำลาว65
โอ้
9
เขียนได้ละบ่ที
957กับ 65
กับ 65
เป็นเลขของคนเสือกนะขอจากเสือก
โอ้ยลงเสียงย่ำในหนาวย่ำนั้นไปค่อย
โอ้ลงเชือกยามใดหนาวยามนั้น
โอ้มื้อนั้นหนาวสองเที่ยวพุ่นนี่มื้อนี้
หนาวสิไข่เลยเนาะ
หนาวแบบเย็นขึ้นน้ำแข็งนี่แหละ
เอาให้ FC เพิ่นเบิ่ง
นี่ครับตำลาวเลยครับ มื้อใดมื้อแลงนี่บ่
มื้ออื่นครับมื้ออื่น
มื้ออื่นบ่
แม่น
ตำลาวมื้ออื่นเลยครับ
ครับ
ตำลาวพรุ่งนี้นะครับ
ครับ
หมุนมาทางนี้นะครับ
ได้เฮเลยล่ะ ได้เฮเลยล่ะ
ได้เฮแล้วบ่
เพราะมันหนาวนะ หนาวได้เฮเลย เอาเสียงอยู่ไหนหนาวยามนั้นแปลกว่ะ บ่อนอื่นบ่เป็นจังซี่เด้
ตำลาวพรุ่งนี้นะครับ
ครับ
ครับ เป็นตำลาวเนาะ
957
จักผู้ใดคอมเมนต์มาแน่เด้อนี่เนาะ
65 ครับ
957 กับ 65 นะครับ อ่ะ นะครับ เรามาขอที่เชือกนะครับ เชือกอัดพรส่งมาจากที่ไหนนี่ ฉะเชิงเทรา
นครนายก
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 ส่งมาจากนครนายกนะครับ ส่งมาให้เราลงให้นะครับ ก็เหลืออีกสามงวดนะครับ
เหลืออีกสอง
เหลืออีกสองงวดนะครับผ่านไปแล้วหนึ่งงวด
เหลือสองงวด
ครับผม
งวดที่ผ่านมาเลขไทยนะครับ งวดที่ผ่านมาเลขไทยได้ที่ 494 นะครับ
ครับ
494
ไม่ต้องกลับเลย 94 ตรงๆ
แล้วงวดนี้ได้มาแล้วกับ
362
362 กับ 60
60
นะครับ
ให้ท่านยกไทยให้ดูหน่อยครับ ท่านบางคนไม่เข้าใจ ที่ลงไป
เมื่อกี้ลาวนะครับเมื่อกี้ลาวอันนี้ไทย
อันนี้ รัฐบาลไทย
อันนี้ไทย
นี่ไทยครับ
อันนี้ไทยคืองวดที่สอง
ครับ งวดที่สอง
งวด
อันนี้ไทย
ไทยงวดที่สองนะ
ผมว่า
บางท่านอาจจะยังเข้ามาใหม่เนาะ
ใช่ครับ
ยังไม่เห็นก็นี่คือรัฐบาลไทยในงวดวันที่
นี่
16
นะครับ
อันนี้งวดที่สองที่ขอจากเชือกผูกคอ
งวดที่สองที่
แคปไว้ดีๆครับ
ครับ
จากเชือก
นี่ครับ
ครับ
นะครับ เชือกอัดทอนนะครับ ที่เอามาลงนะครับ งวดที่แรก งวดแรกได้ 494 นะครับแล้วก็งวดนี้นะครับ
เต็มๆ
งวดนี้ประจำวันที่ 16 นะครับ ประจำวันที่ 16 362 กับ 60 เนาะนะครับ 362 กับ 60
โอ้ ชัดเจนดีไว้จังซี่ได้ไหม
เพิ่นให้เน้นตัวใดครับ คุณพ่อ ในความคิดว่า
ผมนี่มักตัวพี่แล้ว ตัวสุดท้ายนี่แล้วแฮง
ตัวท้าย
ครับ เพราะเพิ่นบอกสองเทื่อนะ
60 บอกสองเทื่อ
วันนั้นบอกลาว 552
สอง
ปรากฏว่ามื้อที่บอกนั้นบ่ออก
มื้อสอง
มาออกอีกมื้อ
ถัดมา
วันศุกร์ วันพุธบ่ออก
ออก
ออก 52 วันศุกร์
มันมาออกวันศุกร์ 52 ครับผม
แต่รัฐบาลไทยนี่แกให้เน้นตัวไหน
ผมนี่เพราะว่าบอกสองเที่ยนี่ 60 เลยล่ะ
60 เน้น 60
จะไปหยิบลอตเตอรี่
อันนี้บอกเที่ยวเดียว
บอก
บอกเที่ยวเดียว ต้นตัวนี้บอกสองเที่ย
อันนี้ใหญ่นะครับ
บอกเที่ยวเดียวมันก็ออกปั๊บเลยนี่
นั่นครับ เลขเชือก
ออกลาวเสยเลย
ออกลาวเสย
แคปไว้เด้อ
สังเกตว่าลาวนะครับ มื้ออื่น
มีลาภ
เมื่อกี้ผมนับฮอดอีกเท่าใดก็
เราจะได้
98
98
ร่วมกัน
99
ทำบุญให้
98 จะย่างเข้า 99
แม่น อาจารย์บอก
อาจารย์บอกให้หยุด
เจ้าของ
งวดแรกที่มาเอานี่ ผมนับได้ 160 อาจารย์บอกให้หยุด
แม่น ออกสามตัว
ปรากฏว่าสามตัวเต็มๆเลย
ออกสามตัวเต็มๆ
เออ เอานะครับ
ครับ
มีใครสิถามหยังแน่
เอาขึ้นอีกรอบหนึ่ง ลาว ลาว
คุณ
เอาลาวบ่ครับ
ธัญพรบอกว่า 99
นี่ครับ ลาวครับตำลาวครับ
นี่ ท่านผู้ชม
ตำลาว
อยู่ระหว่าง
พรุ่งนี้นะครับเรามาขอตำลาวพรุ่งนี้นะครับได้ตามนี้นะครับ
98 นี่แหละ
กับเลข
ครับ อันนี้ตำลาวพรุ่งนี้เนาะ
957 กับ 65 957 กับ 65 นะครับ ใครชื่นชอบก็ลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับ กับตำลาวพรุ่งนี้นะครับ วันที่ 12 มีนาคมเนาะนะครับ
ใครตัวบ่ถืกแบบพ่อใหญ่ที่นับอีก
ตัวที่นับเมื่อกี้เท่าไหร่นะ
98 99 นี่แหละ
98
อาจารย์บอกให้หยุดนะ
98 หรือ 99
ประมาณนั้น สองตัวนี่แหละ เพราะว่า
98 กับ 99 ด้วย
ผมนับไปถึง 100 แล้วหูอื้อ อาจารย์ได้ยินอาจารย์ไง แต่ตอนที่อาจารย์
งวดก่อนเพิ่นนับได้ 160 เลยเด้
งวดก่อนนี่
ได้ 160 เลย
ออกสามตัว
อาจารย์บอกให้เซา
ให้เซา
อันเมื่อกี้นับได้ 98 หรือ 99 ผมว่าน่า
ประมาณนั้น
98 นะ
นั่นแหละ ผมก็ไม่ได้
เออ ได้ 98
ไม่ได้ยินอาจารย์บอกให้ผมหยุดนะ
98 น่าจะ 98 นะครับ
อันนี้
อ่ะ
อ๋อ อันนี้เขาบอกว่า
เอาไปพิจารณาดูแล้วกัน
99 นะ ฟังอยู่
วันนี้นะครับ เรามาติดตามตัวเลขกับพ่อล้ำนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามา
นะครับ ติดตาม ขอบคุณ
ขอบคุณทุกคน
นะครับ ที่มา FC ทุกๆท่านเด้อนะครับ ที่เข้ามา
ขอบคุณพ่อล้ำด้วย
รับชมทางช่องบ่าว
ครับ ครับ
ขอให้ทุกท่านโชคดี
เฮงๆ ปังๆ ครับ
ครับผม ครับ ครับขอบคุณครับ
อยู่ดีมีแฮง
อาจารย์ครับ